สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว สาหัสจริงๆยอด follow พิมฐาวันเดียวหายวับไปกับตา จากกรณีเน็ตไอดอลสาวพิมฐาธานิดามานะเลิศเรืองกุลแจ้งข่าวตนเองติดเชื้อโควิด -19 แล้วเข้ารับการรักษาอยู่ที่จีนเชียงใหม่พร้อมเปิดเผยไทม์ไลน์อย่างละเอียดและกล่าวขอโทษผู้เกี่ยวข้องผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆล่าสุดโลกออนไลน์ผุดแคมเปญ unfollow พิมฐากันรัวๆเพราะ1ยอด follow ก็สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับเธอได้พร้อมระบุว่ามาทำให้1เสียงของเราให้มีค่ากัน ยอด follow ลดกระทบแน่นอน งานนี้ชาวเน็ตหลายๆคนต่างกดปุ่ม unfollow กันรัวๆรู้สึกผิดหวังในเน็ตไอดอล สาวเป็นอย่างมากจนตอนนี้1วันยอด unfollow ของเธอหายไปแล้ว1 follow จาก 4.5 ล้านเหลือเพียง 4.4 ล้านคาดว่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะรอบนี้ชาวเชียงใหม่ลำพูนโกรธจัดกันทั้งจังหวัด เลิกฟอนไปหลายคนตั้งแต่ม็อบช่วงแรกๆเลยค่ะไม่คอยจะออกมาเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนเลยก็มีก็มีอ้อม อ้อมโลกช่วงโควิดรอบ3นี่แหละค่ะพวกนี้เหลืองนึกว่าดังแล้วทำอะไรได้มีอภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่นไม่นึกถึงความเดือดร้อนของคนอื่นหรอกค่ะ จริงแค่ออกมาทำตัวน่าสงสารขอโทษบาบาบาจบลอยตัวไปใช้ชีวิตต่อ งานไม่ได้หายเงินก็มีใช้ป่วยก็มีเตียงหายก็ออกไปตลอนต่อ แต่ระหว่างนั้นคนที่เดือดร้อนคือชีวิตพังหมดไม่ได้รับการชดเชยใดๆไม่แปลกใจ เลยที่มีข่าวคนฆ่าตัวตายเรื่อยๆไม่ฟอนตั้งแต่แรกแล้วค่ะดีใจที่ไม่รู้จักสองคนนี้ คนแบบนี้แบนไปเลยจิตสำนึกมีไหม unfollow ตั้งแต่เห็นโพสต์แล้วค่ะอ่านเสร็จ unfollow เลยหนึ่ง unfollow ของเราสร้าง value ให้เขาไปใช้หาเงินเขาได้เงินจากหนึ่ง follow ของเราไป unfollow ค่ะแฮชแท็กพิมฐาแฮชแท็กแบงค์นิธิแฮชแท็กแบนดาราสลิมแฮชแท็กแบนพิมฐาแฮชแท็กแบงแบงค์นิธินะครับอันนี้ก็จากข่าวนะครับล่าสุดนะครับ เอาหากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากดาราบันเทิงมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ